สวัสดีครับเมื่อนี้ผม อาจจะพามาเบิ่งการบันทึกเสียงของนักร้องนะครับ ไกรธนนครวงภักดีนะครับ
ปีใหม่เรา จ้า
งานเพลง
จะขออนุญาต
หัวใจห้างๆจากค่าย
ครูบาอาจารย์ นำ
กูปรีเร็คคอร์ดครับ เมื่อนี้ จะทำการบันทึกเสียงแล้วก็
ขอให้ครูบาอาจารย์ช่วยผลักดัน
จะพา พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ นะครับ
เป็น
ในห้องอัด
อื่นเขา
ก็ขอฝากผลงานนะครับ
ขอให้ได้
ให้แฟนคลับเอฟ
ล้านวิว
ซี ทุกท่านนะครับ ช่วยกันสนับสนุนทีมงานนะครับ
ล้านร้อยล้านพันล้านวิว
กดติดตามกด Subscribe แล้วก็
ครับ ที เอส Studio
กดแชร์ให้ลูกหลานนะครับได้มีโอกาส
ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงช่วย
เติบโต ในงานเพลง
หลานด้วยเถิด
ครั้งนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ
ได้ลูกหลานเราขอเข้ามาไว้ตรงนี้ด้วย สาธุสาธุขอให้มีโชคมีชัยในอาชีพการงาน ขอให้มีโชคมีชัยในการเสี่ยงโชค ขอให้มีโชคมีชัยในการเดินทางสาธุสาธุสาธุ
เออไว้นั่น เออนั่นแหละอันนี้ก็ เอาไว้
บูชาดอกไม้สีเหลืองขอให้อุดมสมบูรณ์ด้วยจาน
เออนั่นแหละ
ถ้าได้อาจารย์ผลักดัน ให้ได้ร้อยร้อยล้าน
เออก็ ใหญ่แต่ว่า
เออ
ไปไซมันเนาะเออเกาะไว้นั่นแหละ
ได้สิบล้านสิจ้างจำปาทองมา สมโภชให้ แก่บุญ สาธุ
เศร้าว่าท่านได้ล้างหน้ามีแต่คนมาหาเราถามดู
ปล่อยเจ้าไป
ยังกันยังก็เฮ็ดจน
ว่าใครเฮ็ดคาราโอเกะคาราไอ้เก้งโซยไป
นอกจากเฮ็ดกับบ่เฮ็ดเท่านั้นล่ะ
เด็กน้อยมันขอร้องมาหลายว่าเฮ็ด
บ่อยากฝืนเก็บเจ้าไว้
คาราโอเกะ จักบาท
ฮะ
บ่อยากให้เจ้าต้องเสียเวลา ได้แต่ยิ้ม
ขาฮึขาฮึขอห้อง
ห
ขอห้องขอห้องัขอห้อง
วใจ
มันจะออกของทันทีเลย
บ่มีอีกแล้วคนของหู
ของหัวใจ
บ่มีอีกแล้วคนขอห้อง
แล้วคนของหัวใจ
หัวใจ
เออ
บ่มีอีกแล้วคนของหัวใจ
คนของ หัวใจ
เออได้แล้วเอา
บ่มีอีกแล้ว
นี่มันต้องขึ้นอย่างนั้น
ที่เห็นเจ้าไปได้ดี
อุ้ยเสียงร้องต้องกว่านี้เสียง
เจ้าไปกับคน
เสียงร้องต้องได้
ที่